กับสวัสดีครับผม กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนนะครับผม มื้อนี้กะพามาตกปลาคือเก่าแล้วครับผม ไปรับชมคลิปกันเลยครับ ไป ตีเอาตีเอาตี ได้ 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 ปลาหยัง ปลาตอง อ๋อ วันปลาตองไก่ ปลาตองนี่นะ โอ้ ตัวใหญ่เลย อ๋อ บักไงวะ นี่เลยครับผม หนึ่งแต้ม ปลานิลครับ ไซส์สวยๆ เลยครับ
มาอีกแล้วครับ
ปลาหยัง ปลาตอง
ปลาตองครับ
โอ้ มาอีกแล้วครับผม ตัวใหญ่คือกันตัวนี้เนาะ คุณนะ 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 โอ้ บักใหญ่เลยครับคุณ ร้อย เรียบร้อย โอ้ ปัดปลายังขึ้นวะคุณนะ มาอีกแล้วปะ ปลายังล่ะ โอ้ หลอกลั่นเลยวะ ได้ล่ะ เอ๊ะ หนักมือปะ อู้ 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 ปลาตอง อู้ แม่งามเลยวะ แม่นี่ เอื้อ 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 อุ้ย โอ้ย ว้า ปาด อ้วนวะ อุ้ย พูดนะ
งามพี่น้องครับ
ตัวงามเนาะ โอ้ย ล่ม ปาด บักใหญ่วะ
ฝ่ามือเลย
ปาด เก็บ ได้เวลากลับแล้วครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งปลานำกันครับผม โอ้ ได้เก็บเบ็ดกลับแล้ว ปลาก็มีแต่ปลาตอง นี่แหละครับผม ผลงาน ปลาตอง ปลามากินวังค่ำๆ นี่แหละครับผม นี่ มีแต่ปลาตองแม่ใหญ่ๆ เลยครับนี่ นะครับผม คลิปนี้ก็ตกปลานะครับผม คลิปสั้นๆ บ่ยาวนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับช่องอีสานอินดี้ Channel ให้นำนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้วุฒิเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ เอา สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ปลาตองไปลาบครับผม ลาบหมก โอ้ย ยุงขึ้นหลายแท้วะ